เป pakai pakai oh! ิดไม้เปิดไม้เปิดไม้อเปิดไม้อยอนนี้มไหนวิดีโอเลยพี่เด anyway. ี๋ยวส่งเอาไว้ไม่เดี๋ยวตัดลงยูทูบเลย้ังจับไม้นี้จับไม้นี้นี่นี่ถ้าจับไม้ด้วยไงล่ะอาชีพไรล่ะเอออยากดีในิดหนึ่ ยังใจเย็นมิดใจเย็นจะร้อ,ะะองเหรอจะร้อง ตั้งใจมากอ่ะเดี๋ยวจะลง YouTube อเเ่าออได้อยู่แล้วเนี่ยา <c oughs> นใจยิบกวิเพื่อนพี่ใน Gmail ก็มีเยอะเียเจอเดดดิสไลด์ด่ <c oughs> ไม่ก็ไลยลูปมองพี่ไปไล่ให้เนี่ยเดี๋ยน้อยก็มีตาหนึ่งคนได้สามรอยเดยวตา

สาวบางโพสาวบางโพสาวบมเลยกรต่งหูเฮ้มาหาเื่อแล้วี่างอน้าวไม่อยากก็อย่าอได้อ้ตี ري <laughs> يل <laughs> oh, <I'm not. laughs> <For DL. laughs>